วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านพะโคหมู่ที่ 5 ตำบลกระโทกอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ผมจะพามาชมที่ดินที่ เป็นโคกหนองนานะครับทำโคกหนองนาโมเดลไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีเส้นทางเข้าออกที่สบายมากๆนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับถนนลาดยาง สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วิทยาและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านพะโคหมู่ที่ 5 ตำบลกระโทกอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ผมจะพามาชมที่ดินที่ เป็นโคกหนองนานะครับทำโคกหนองนาโมเดลไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีเส้นทางเข้าออกที่สบายมากๆนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับถนนลาดยาง ด้านหน้าแปลงที่ดินก็ เป็นคลองส่งน้ำนะครับ ห่างจากตัวอำเภอโชคชัยมาเพียงประมาณ 6 กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับ แปลงที่ดินที่ว่าก็คือแปลงนี้ครับ ปัจจุบันเจ้าของเดิมได้ทำเป็นโคกหนองนาโมเดล ไว้แล้วนะครับ ภายในแปลงก็จะ มีบรรยากาศที่เป็น เกี่ยวกับ ทุ่งนาเป็นบางส่วนแล้วก็เป็น เนินถมดินแล้วก็ขุดบ่อเลี้ยงปลา ไว้ให้ด้วยแล้วนะครับทางเข้าก็จะประดับด้วยไม้ประดับ เป็นต้นไทรทองนะครับทำเป็นรั้ว ไว้นะครับบริเวณตรงนี้ก็คือ พื้นที่ทำเป็น นานะครับตรงนี้ทำนาข้าว บริเวณตรงนี้บอกไว้ ก่อนได้เลยนะครับว่าสามารถที่จะทำนาได้ตลอดทั้งปี1 ปีสามารถที่จะทำนาได้ถึง3 ครั้งนะครับ เพราะว่าบริเวณด้านหน้าแปลงแล้วก็ด้านข้างแปลงเป็นคลองส่งน้ำที่สามารถที่จะผันน้ำเข้ามาใช้ในแปลงของเราได้ตลอดทั้งปีการทำนาจึงสามารถทำได้ตลอดทั้งปี นะครับ เอกสารสิทธิ์ของแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่รวมอยู่ที่3 ไร่กับอีก21 ตารางวา เจ้าของก็เสนอขาย ในราคาไร่ละ 700,000 บาท และยังเป็นราคาที่สามารถที่จะ ผ่อนได้ด้วยในระยะเวลาถึง48 งวดหรือว่า4 ปีนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะ ทำสัญญาและ วางเงิน จ่ายงวดแรกก็สามารถที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่แปลงที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะครับ เอกสารสิทธิ์ โฉนดครุฑแดงไม่ติดภาระใดๆนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับที่เราเดินมาถึงบริเวณตรงนี้ก็คือบริเวณที่เป็น เนินดินที่ได้ถมดิน ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีความสูงระดับเดียวกันกับ ถนน นะครับ สามารถที่จะมาปลูกสร้างเป็นบ้านพักอาศัย รีสอร์ทร้านอาหารต่างๆก็ได้นะครับตรงนี้ นะครับ มีหน้าที่ ตรงนี้มีหน้าที่พอปลูกสร้างบ้านได้นะครับบริเวณสระน้ำนะครับ สระน้ำตรงนี้ มีเนื้อที่อยู่ ประมาณ200 ตารางวาหรือว่า2 งาน ภายใน บ่อน้ำสระน้ำลูกนี้ก็ปล่อยปลา ไว้แล้วประมาณ 2,000 ตัวนะครับ ปลาที่ปล่อยก็เป็นพวก ปลานิลปลาตะเพียน นะครับ ด้านหน้าแปลงนะครับด้านหน้าแปลงก็เมื่อกี้ที่อยู่ติดกับถนนลาดยาง ถนนลาดยางก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 6 เมตรเลยนะครับรถยนต์สามารถที่จะ วิ่งสวนทางกันได้นะครับบริเวณหน้าแปลงก็จะอยู่ ติดกับคลองส่งน้ำด้วยนะครับหน้าแปลงมีความยาวจาก ด้านทิศใต้นะครับมีความยาวอยู่ที่ 85 เมตรนะครับแล้วก็ด้านทิศตะวันออกก็จะอยู่ติดกับคลองดินนะครับคลองส่งน้ำเป็นคลองดินนะครับมีความยาวของแปลงที่ดินอยู่ที่ 65 เมตรนะครับ บริเวณตรงนี้สามารถที่จะผันน้ำเข้ามาในแปลงที่ดินของเราได้ด้วยนะครับเพราะว่ามีประตูเปิดปิดน้ำ จาก คลองส่งน้ำ ด้านหน้าแปลงเข้ามายังข้างๆแปลงนะครับแล้วก็ผันน้ำเข้ามาใช้ในบริเวณแปลงที่ดินของเราได้ด้วยนะครับ บริเวณนี้นะครับ ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับเพราะว่าอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง185 เมตรเลย นะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้มีข้อดี ก็คือว่าเป็นแปลงที่ดินที่ อยู่ใกล้ๆกับถนนเส้นหลักก็คือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข224ถนนราชสีมาโชคชัยนะครับห่างจากแปลงที่ดินแปลงนี้ เพียงแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับตัวอำเภอโชคชัยแล้วก็ห้างสรรพสินค้าตลาดสด โรงพยาบาลนะครับก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแปลงนี้ไปเพียงแค่6 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ สำหรับ ตัวเมืองนครราชสีมาหรือเมืองโคราชนะครับก็จะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณ35 กิโลเมตรนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานคร ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแปลงนี้ประมาณ250 กิโลเมตรนะครับ สามารถเดินทาง มายังแปลงที่ดิน ได้อย่างสะดวกสบาย นะครับใช้ระยะเวลาในการเดินทางจากกรุงเทพมาแปลงที่ดินแปลงนี้ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง นะครับ เป็นแปลงที่ดินที่ ภายในแปลงนะครับได้ทำเป็นโคกหนองนาโมเดลไว้ให้เรียบร้อยแล้วบริเวณภายในแปลงก็จะปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้นแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับไว้เป็นบางส่วนแล้วนะครับ ไม้ผลก็จะเป็นพวกไม้ต้นมะม่วงนะครับแล้วก็ ไม้ยืนต้นก็จะเป็นต้นสาทร นะครับแล้วก็ดอกไม้ต่างๆนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ขอสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าที่ดินแปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงแล้วนะครับหรือว่านส4จ มีเนื้อที่อยู่ที่3ไร่กับอีก21ตารางวา เป็นพื้นที่ที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลไม่มีประวัติน้ำท่วม สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง185เมตรนะครับ ห่างตัวโคราชมาเพียง35กิโลเมตร อยู่ในพื้นที่ของบ้านพะโคหมู่ที่ 5 ตำบล กระโทกอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา มีเนื้อที่รวมที่ 3 ไร่ 21 ตารางวา เสนอขายยกแปลงในราคาไร่ละ 700,000 บาทนะครับ และสามารถที่จะผ่อนชำระได้ด้วยถึง 48 งวดนะครับ เฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ งวดละ 44,515 บาทนะครับ 48 งวดนะครับ สามารถที่จะผ่อนโดยตรงกับเจ้าของโฉนดได้เลย ไม่มีเงินดาวน์ก็ได้นะครับ สามารถที่จะชำระงวดแรกแล้วก็เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่แปลงที่ดินแปลงนี้ได้เลย จะมาสร้างเป็น บ้านพักอาศัยรีสอร์ทร้านอาหาร ตรงนี้ก็เหมาะมากๆครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะ เดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้ด้วยตนเองก็ได้นะครับ ตามพิกัดด้านล่างลิงก์วิดีโอนี้นะครับ เราได้แนบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือจะโทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามเส้นทางก็สามารถที่จะโทรมาได้ที่เบอร์ 0814133164 หรือจะ add ไลน์เพื่อนๆมาขอดูเอกสารต่างๆ เช่นโฉนด แล้วครับก็สามารถที่ add ไลน์เพื่อนๆได้ที่ ID Line @pakin999 อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ